สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ข้าวหอมอยู่ไหนคะ
อยู่ทะเล
อยู่หาดอะไรเอ่ย
อยู่หาดชายทะเล
<laughs> อยู่หาดนางรองสัตหีบนะคะ วันนี้น้ำสวย อากาศดีด้วย ไม่มีแดดเลย คนก็ไม่เยอะ ดูสิ คนน้อยมากเลย แล้ววันนี้ครึ้มทั้งวันเลยนะคะ ฝน ฝนเพิ่งหยุดตกไปแล้วพ่อจ๋าอยู่นู่น
เมื่อกี้ก็เห็นจะเป็นลม เมื่อกี้ก็เห็นเป็นลม
สนุกไหมคะ <laughs> ว้าย น้ำจะพัดข้าวหอมขึ้นบกไปแล้ว ข้าวหอมจะเกยตื้นแล้ว เป็นปลาโลมาเกยตื้นแล้ว <laughs> โอ้โห ข้าวหอมไม่รู้สึกตัวเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ <laughs> แพแตกเรือล่มนะครับ โอ้โห ดีนะที่เธอคว้าห่วงยางมาได้หนึ่งอัน เธอก็เลยรอดตาย <laughs> เอ้ย วันนี้ไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำนะคะ เพราะว่า <laughs> น้ำทะเลเค็ม
น้ำทะเลเค็ม
<laughs>
นี่ นี่สาเหตุ
เข้าจมูกไหมคะ เข้าจมูกไหม
ก็จะ
<laughs>
ไม่ได้เลย
ไม่น่าเลย เห็นไหมล่ะ เอาลงไปไหม ลงไปไหม นู้นลงไปตรงนู้นเลยค่ะ เห็นไหม น้ำใสมากเลยค่ะ วันนี้น้ำใสมาก เอาเอาเอาเดี๋ยวก็หงายหลังอีก
จะเป็นลมเดี๋ยวก่อน จะเป็นลม
หลังจากที่เมื่อเช้าเราไปเที่ยวไหนมานะคะ
เมื่อเช้าเราไปเที่ยว เขา
อะไรนะ
สวนสัตว์
สวนสัตว์เปิดเขาอะไร
สวนสัตว์เปิดเขาเขียว
เขาเขียว
โอ้ยจะเป็นลม
คือวันนี้ไม่มีแดดทั้งวันเลยนะคะ มาถึงสัตหีบก็ครึ้ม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  แล้วก็ข้าวหอมหลับอยู่ในรถประมาณสองชั่วโมงนะคะ พ่อจ๋าก็สตาร์ทเครื่องรถเปิดแอร์ให้ลูกนอนหลับปุ้ย โอ้ยลุกขึ้นค่ะ เดี๋ยวน้ำซัดอีก ลุกขึ้นเร็ว เดี๋ยวน้ำซัดอีก ลุกขึ้น กว่าจะตื่นมาก็ฝนตกพอดี แล้วก็นั่งรอฝนหยุดสักพักหนึ่งถึงจะได้ลงมาเล่นน้ำนะคะ อือหือ
จะเป็นลม จะเป็นลม
อากาศดีแบบเนี้ย เด็กๆเล่นแบบ
อ้าเรือกัน
สบายมากเลย
อ้าเรือล่มเรือล่มเรือล่ม
เรือล่มมาแล้วเนี่ย แพง อ่ะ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 เล่นละครแล้ว เล่นละครแล้ว <laughs> วันนี้เราไม่ได้พักที่สัตหีบนะคะ ลุกขึ้นแล้วแล้วแล้ว
อะไรนะ
วันนี้เราไม่ได้พักที่สัตหีบนะคะ วันนี้เราจองห้องพักไว้ที่พัทยา แต่ว่าก็พาข้าวหอมเลยมาเล่นน้ำทะเลก่อน เพราะว่าร้อนมาก อ่ะลุกขึ้นมาเล่นลึกๆสิคะ ลุกขึ้นเร็ว ตรงนั้นมันมีแต่ฝุ่นแล้วค่ะ
อะไร
<laughs> ว้าว
อ้าวเรือล่ม
ลงไปอีกไปอีกลงไปอีกลึกๆสิคะไหนไหนลองเดินดิเดินให้เพื่อนๆดูว่ามันลึกแค่ไหน ไหนเดินสิคะ
เรือล่ม
เดินก่อนเดินก่อนเดินไปก่อนว่าลึกแค่ไหน
มันไม่ลึกอะ
จริงๆน้ำวันนี้ไม่ลึกเลยนะคะ
ถ้ามันลึกกว่านี้มันจะมีก้อนหิน
เหรอคะไหนดูซิ
เฮ้ยลงไป
นี่ไงไม่ลึกเลย นะคะ
โอ๊ยโอ๊ยจมน้ำค่ะช่วยด้วยจมน้ำจมน้ำ
เด็กๆกำลังเล่นพอดี น้ำก็น้ำไม่เย็นวันนี้น้ำอุ่นดี
จมน้ำค่ะจมน้ำ
ถึงอากาศจะครึ้มแต่ก็น้ำเล่นได้สบายมากเลยนะคะ
จมน้ำช่วยด้วยค่ะจมน้ำ
อ่ะเล่นละครอยู่คนเดียว คลื่นกำลังซัดมานะครับ บุ๋ม บุ๋ม อืม เล่นสนุกมาก